การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านหินโคน บริหารงานโดย นายวีรวัฒน์ จตุระวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหินโคน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ คน การเตรียมความพร้อมตามมาตรการการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านหินโคนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ ครูผู้สอนออกแบบบทเรียนที่กระตุ้นการเรียนรู้และส่งเสริมทักษะการคิด วิเคราะห์ มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้บรรลุตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ การดำเนินการตามนโยบายด้านการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านหินโคนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติในโรงเรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สร้างแนวคิด ให้ตระหนักถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวนักเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขจัดสวัสดิการด้านการศึกษาให้แก่ครูและนักเรียน ผ่านโครงการห้องเรียนคุณภาพ เพื่อสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูนำสื่อและทรัพยากรที่มีอยู่โดยรอบ มาเป็นตัวช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมให้ได้เรียนรู้ในทุกที่ทุกเวลา สามารถจัดการศึกษาทั้งในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ มีการนำ เอ ไอ มาใช้ในการทำงานในหลายด้าน เช่น การบันทึกเวลาการมาเรียนด้วยระบบ ไลน์ Notify การจัดตารางเรียน การออกแบบสื่อการเรียนรู้ การบันทึกคะแนนและการคำนวณผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ซึ่งช่วยให้เกิดความรวดเร็วและลดข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะอาชีพสู่ชุมชน โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตร เช่น แปลงผักปลอดสารพิษ โรงเรือนเห็ดนางฟ้า โรงเลี้ยงไก่พันไข่ เพื่อฝึกทักษะในการทำงาน และเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตให้แก่นักเรียนได้ ส่งเสริมให้ครูผู้สอน จัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ที่มากขึ้น เกิดความกระตือรือร้น และมีการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ดำเนินโครงการสุขาดีมีความสุข โดยยึดหลัก ห้า สอ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม โรงเรียนบ้านหินโคนและชุมชน มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีการติดตั้งระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อใช้ในการทำเกษตร มีการคัดแยกขยะ โดยจัดทำโครงการโรงเรียนปลอดขยะขึ้น เพื่อแยกขยะรีไซเคิลและขยะอื่นๆ ในการส่งกำจัดตามกระบวนการ ขอขอบคุณค่ะ